อยากได้ก็จัดมาครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพามาดู Fortuner ราคาไม่เกินล้าน มีทั้งตัว 2.4 และ 2.8 เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เริ่มต้นสำหรับคันแรกคันนี้นะครับ เป็นตัว 2.4 ขับ 2 ปีนี้ปี 2016 เลขไมล์แค่แสนนิดๆ ราคานี้นะครับ ราคาบอกเลยว่าไม่ข้ามเลข 9 ตัว 2.4 ขับ 2 นะครับ ปี 2016 คันนี้ราคาอยู่ที่ 899,000 บาท จองกับผมวันนี้รับไปเลยครับผม ประกันภัยชั้น 1 ฟรีนะครับ อยู่ที่ไหนก็ออกได้ซื้อได้ทุกอาชีพ ถามว่าเสน่ห์ของคันนี้อยู่ตรงไหน เสน่ห์คันนี้นะครับ ไฟหน้ายังสวย ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เบาะภายในสวยกิ๊บนะครับ ดูรวมๆแล้วคันนี้น่าใช้สุดๆนะครับ คันนี้ 800,000 กว่าบาท ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 ถ้าพี่ท่านใดสนใจติดต่อที่ลิงก์โปรไฟล์นะครับผม คลิกที่ลิงก์โปรไฟล์ข้างหน้าเพจ มาดูคันต่อไปครับผม คันนี้เป็นตัว 2.8 ขับ 2 คันนี้ปี 2016 ราคาเกินล้านมานิดนึง ราคาคันนี้ 159,000 บาท ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับ แต่ได้เครื่องยนต์ 2.8 สีน้ำตาลเหลือบๆดำ คันนี้สวยมาก ภายในสวยทุกอย่างครับผม คันนี้เบาะตึง ยางใหม่ โอ้โห คันนี้เก็บงานมาทุกอย่างอย่างดีครับ ประวัติดี เจ้าของดี คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะครับผม คันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสน เลขไมล์เพียง 95,000 กว่าโล คันนี้ราคาอยู่ที่ 159,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 นิดๆ ประมาณอาตีไปกลมๆประมาณ 20,000 ถ้าสองคันนี้ถ้าพี่อยากได้นะครับ สนใจคลิกที่ลิงก์โปรไฟล์ข้างใต้เพจ แต่ถามว่าถูกกว่านี้มีไหม ถูกกว่านี้ก็มี ปี 12 ปี 14 ปี 08 07 เรามีครับผม Fortuner และ PAJERO อยากได้รุ่นไหน ราคาไหน โปรโมชั่นอะไร คลิกที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมนะครับ มันจะมีลิงก์ กดลิงก์เข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวเรา add ไลน์มาคุยกัน รับรองพี่ได้โปรโมชั่นพิเศษ แต่ผมบอกก่อนเลยว่า 2 คันนี้เอาไปเลยครับ ประกันภัยชั้น 1 ส่งฟรีทั่วประเทศ จัดไฟแนนซ์ฟรี และที่สำคัญ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน เต็นท์อื่นมีเก็บ แต่เต็นท์ผมไม่เก็บนะครับ แล้วเจอกันครับผม